บทที่สิบสอง ภาษามือหมวดยานพาหนะ การเดินทางที่มีระยะไกลจำเป็นต้องอาศัยยานพาหนะเพื่อให้ไปถึงที่หมายอย่างรวดเร็วและปลอดภัย การสื่อสารด้วยภาษามือในหมวดนี้ คำส่วนใหญ่จะมาจากลักษณะของยานพาหนะนั้นๆ ซึ่งทำให้ทุกคนสามารถจดจำได้ง่ายและรวดเร็ว หนึ่ง ภาษามือหมวดยานพาหนะ ยานพาหนะที่เคลื่อนย้ายขนส่งทางบก ทำท่ามือได้ตามลักษณะการใช้งานดังนี้ รถยนต์ รถไฟ จักรยาน จักรยานยนต์ รถโดยสารประจำทาง รถบรรทุกสิบล้อ ยานพาหนะที่เคลื่อนย้ายขนส่งทางน้ำมีหลายหลายแบบ ดังนี้ เรือ เรือหางยาว ยานพาหนะที่เคลื่อนย้ายขนส่งทางอากาศ มีหลายชนิด ดังต่อไปนี้ เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ จรวด